ชรแล้วคราวนี้ สัญญาว่าถ้าผมเจอเพชรธรรมดาจะเอาอวสานทันทีครับนะ เฮ้ยวันนี้ท่านผู้ชมผมเจอเพชรแล้วเย่ ตอนนี้ก็อวสานทั้งหมดนะเย่อวสานแล้ว อย่างผมเจอเพชรแล้วอวสานทั้งหมดนะ อวสานซีซั่น ก็มาอวสานกันเลยครับนะ ดูสิท่านผู้ชมผมเจอเพชรแล้วดูสิว้าวว้าว On this day คือบอกว่าถ้าผมบอกว่าถ้า การจะอวสานคือต้องหาเพชรก่อนนะมันถึงจะอวสานได้ใช่ไหมนะ ตอนนี้ผมก็เจอเพชรใน EP 3แล้วมันนะ เย้เย้ นี่ก่อนนี้ก็จบแล้วโอเค โอ้ยนอนดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวน้ำมันเรือนี่หว่าเรือเฮ้ยเรือ มารับผมก่อนเรือ เย้ เรือมารับแล้ว